สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมการ รดน้ำเห็ดด้วยตัวเองนะครับ และพร้อมกับการล้างหน้าก้อนเชื้อเห็ดไปในตัวเลยนะครับ ในแต่ทุกๆครั้งนะครับ ที่เห็ดออกดอกแล้วนะครับ หลังจากที่เราเก็บเห็ดเก็บดอกเห็ดนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำการ ล้างหน้าก้อนด้วยนะครับ ที่ล้างเพราะว่าหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ให้เอ่อขาเห็ดนะครับ ที่เราแกะออกมาจากปากขวดนะครับ ที่ตกอยู่ตามคอขวดต่างๆนะครับ ล้างออกให้เกลี้ยงนะครับ แล้วก็ขี้เลื่อยนะครับ ก็จะมีเป็นบางส่วนนะครับ ที่เขาหลุดลงมานะครับ ถ้าเราไม่ล้างถ้าเราไม่เก็บเราไม่ทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะครับ แมลงหวี่เขาจะเข้านะครับ แมลงหวี่นี้จะเป็นศัตรู ของเห็ดเลยนะครับ ถ้าเราล้าง หน้าเห็ดไม่เกลี้ยงคอเห็ดไม่เกลี้ยงนี่นะครับ หลังจากที่ขาเห็ดที่ตกค้างอยู่นะครับ เกิดการเน่าเสียนะครับ แมงหวี่เขาจะเข้านะครับ หลังจากแมงหวี่เข้าแล้วเนี่ยนะครับ แมงหวี่นี้จะเป็นพาหะในการนำ สิ่งปฏิกูลพวกนี้นะครับ เข้าไปที่คอเห็ดนะครับ แล้วไปสร้างความเสียหายกับหน้าเห็ดก็คือทำให้ก้อนเห็ดอันนั้นหน้าเห็ดเน่านะครับ หลังจากเน่าเสร็จแล้วนะครับ ไม่พอนะครับ ก็จะเกิดหนอนนะครับ เกิดตัวหนอน เกิดขึ้นหนอนขึ้นอยู่ในก้อนนะครับ หนอนตัวนี้แหละครับ ที่จะเป็นอันตรายต่อ คนที่ทำฟาร์มเห็ดนะครับ หนอนนี้เขาจะเข้าไปชอนชัยเส้นใยเห็ดขาดหมดนะครับ ทำให้เห็ดนั้นออกดอกช้าบางทีอาจจะไม่ออกเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกเห็ดนั้นน่ะ เกิดจากเส้นใยนะครับ ถ้าเส้นใยพัฒนาการ เจริญเติบโตไม่ดีหรือมีการฉีกขาดนะครับ การพัฒนาให้เกิดดอกนั้นก็ แทบจะไม่มีโอกาสเลยนะครับ มีหลายฟาร์มนะครับที่เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนนะครับ ต้องขนทิ้งทั้งหมดนะครับ ดังนั้นแล้ว ในการเก็บดอกทุกครั้งนะครับ เราต้องทำความสะอาดนะครับ ให้เรียบร้อยในทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็เก็บกวาดที่พื้นทรายด้วยนะครับ ไม่ให้ขาเห็ดหรือว่าขี้เลื่อยนั้นนะครับ ตกอยู่นะครับ เกิดการหมักหมมเป็นปฏิกูลแล้วแมงหวี่จะเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องกระทำทุกๆครั้งนะครับ เพราะเห็ดนี้ จะออกทุกๆเจ็ดวันนะครับเนี่ยนะครับ พื้นอย่างเงี้ยนะครับเขาจะตกลงมาข้างล่างนะครับ เราต้องขีดให้เกลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นเห็ดที่เขาเกิดมา ปลายๆแล้วนะครับ เห็ดนี้เขาเขาจะหมดดอกแล้วนะครับ แต่เราจะไม่ฉีดน้ำเห็ดนั้นให้น้ำโดนเห็ดโดยตรงนะครับ หลังจากที่เราฉีดเป็นละอละอนะครับ โดนเขาแล้วเนี่ย พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะเปิดโรงทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้เขาคายน้ำออกนะครับ และที่พื้นที่เห็นเนี่ยนะครับ หลังจากเราฉีดน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้กวาดมากวาดนะครับ เก็บกวาดออกให้เกลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนำเป็นพาหะนำมานะครับ นำแมงหวี่เข้าโรงเรือนนะครับ ในทุกๆครั้งนะครับ จะทำการแบบจะทำความสะอาดแบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำไปที่พื้นทรายด้วยนะครับ เพื่อให้ซับความชื้นเอาไว้นะครับ เห็ดนี้คณะเขาจะออกทุกๆเจ็ดวันนะครับ หลังจากที่เห็ดหมดดอกแล้วนะครับ หลังจากเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการหยุดน้ำนะครับ หยุดน้ำเพื่อปรับขบวนการนะครับ ให้ก้อนเชื้อเห็ดนั้นเขาปรับสภาพ แล้วก็รวบรวมนะครับ ให้เกิดการดอกครั้งใหม่ต่อไปเนี่ยครับ ให้เกิดพร้อมกันนะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคแต่ละฟาร์มนะครับ บางฟาร์มเขาอาจจะไม่ได้หยุดน้ำนะครับ แต่ส่วนฟาร์มเห็ดกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ เราจะทำการหยุดน้ำในทุกๆครั้งนะครับ หลังจากที่เห็ดหมดดอกแล้วนะครับ เพราะเห็ดก็จะมีการพักตัวสามวันนะครับ เราก็จะทำการหยุดน้ำนะครับ ตามสภาพอากาศนะครับ บางครั้งอาจจะวันหนึ่ง บางครั้งอาจจะสองวัน บางครั้งอาจจะสามวันนะครับ มันอยู่ที่ฤดูกาลนะครับ ว่าฤดูกาลที่ณ ณ ณ ที่นั้นน่ะ เป็นฤดูฝน หรือว่าฤดูหนาวนะครับ ถ้าฤดูฝนฤดูหนาวนี้ เราหยุดสองวันสามวันก็ได้นะครับ แต่เราต้องฉีดกำกับความชื้นความเย็นเอาไว้นะครับ ฉีดไว้ที่สแลนข้างฝานะครับ กับที่พื้นนะครับ ตอนที่เราเอ่อหยุดหยุดน้ำเขานะครับ การหยุดน้ำนี่มันจะมีผลดีที่ว่ามันจะทำให้เห็ดนั้นน่ะ ออกพร้อมกันทั้งหมดนะครับ เขาจะไม่ออกสเปะสปะนะครับ แต่ถ้าเราฉีดน้ำเขาตลอดไม่มีการปรับเขาเนี่ยครับ เขาก็จะออกตลอดนะครับ ออกสเปะสปะไปทั่วนะครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคของแต่ละฟาร์มนะครับ บางฟาร์มอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ การทำเห็ดแบบนี้เป็นสไตล์ของกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะฟาร์มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ โรงเห็ดนั้นต้องทำความสะอาดตลอดนะครับ อย่าให้ขาเห็ดเขาตกเน่าเสียอยู่ในโรงเรือนเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นแมงหวี่จะเข้าทันทีนะครับ จะนำโรคเน่าเข้ามาเกิดความเสียหายหมดนะครับ การทำการทำฟาร์มเห็ดนั้นจะต้องมีขบวนการบริหารจัดการนะครับ อย่างถูกวิธีนะครับ ไม่ว่าก้อนที่หมดอายุแล้วก็ตามนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ ว่าเราบริหารจัดการ ก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุเนี่ยไปทำปุ๋ยอินทรีย์ได้อย่างไรนะครับ แล้วจะมีเห็ดอะไรที่เราจะได้ได้ผลประโยชน์จากการ ขี้เลื่อยเก่านะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะทำ ฟาร์มเห็ดหรือว่าจะเปิดดอกเห็ดนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทักทายเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนประเทศไหนนะครับ ปรึกษาได้นะครับ ต้องกรีดให้สะอาดนะครับ อันนี้เป็นการรดน้ำ กับด้วยตัวเราเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับล้างหน้าเห็ดไปในตัวเลยนะครับ แต่ในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำระบบน้ำอัตโนมัติให้ให้ดูนะครับว่า ระบบน้ำอัตโนมัตินั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่อันนี้เราทำให้กับคนที่ มือใหม่ที่จะทำนะครับ การทำจะได้ไม่ลงทุนสูงนะครับ ใช้ระบบแมนนวลไปก่อนนะครับ ที่ใช้ระบบมือนะครับ แต่ในโรงใหญ่ของกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ โรงนี้เป็นโรงที่เราทดลองนะครับ ทดลองให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้และศึกษานะครับ เพราะในฟาร์มใหญ่นั้น เราจะไปถ่ายทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตีสี่เขาต้องเก็บดอกเห็ดกันหมดแล้วนะครับเขาต้องรีบส่งให้กับแม่ค้านะครับ โรงนี้เพื่อการเรียนรู้นะครับ เป็นโรงเรียนรู้สำหรับชุมชนด้วยนะครับ เราจะให้ความรู้กับชุมชนด้วยนะครับ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ที่ฟาร์มนี้จะทำก้อนเชื้อเห็ดส่งหลายสายพันธุ์นะครับ รับเหมาสร้างโรงเรือนวางระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ และเป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกด้วยนะครับ กับนักศึกษาผู้นำชุมชนนะครับ หรือตามสถานศึกษาต่างๆนะครับ ที่ขอความอนุเคราะห์มานะครับ ในการที่จะเอาดอกเห็ดนั้นไปเปิดเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กนะครับ เราจะจัดสรรให้ฟรีนะครับ ท่านใดต้องการอยากจะเรียนรู้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเอาก้อนเชื้อจากกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ ท่านไปเอาก้อนเชื้อที่ไหนมาก็ได้นะครับ เรายินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ เราถือว่าความรู้ได้เป็นวิทยาทานนะครับ เราต้องการผลก็คือผลทางใจนะครับ ไม่ได้ต้องการผลเป็นเงินเป็นทองนะครับ เพราะกัสมานั้นดำเนินการธุรกิจฟาร์มเห็ดนี้ มา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เมื่อก่อนก็ทำงานประจำอยู่นะครับ แต่แต่ชอบครับชอบด้านนี้นะครับ รับชมความรู้กันไปนะครับ ฟังเสียงพิณเพราะๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บ ไม่จน โชคดี ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านนะครับ ถ้าทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ มีสาระนะครับ รบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท่านใดต้องการอยากทราบว่า เอ่อ ขั้นตอนใดของการเพาะเห็ดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ท่านคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปต่อๆไปเราจะมาทำคลิปตอบคำถามให้ทุกท่านที่สงสัยนะครับ ขั้นตอนใดนะครับ ท่านใดไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในการฉีดน้ำแบบนี้นะครับ ระวังอย่าให้เข้าหน้าก้อนนะครับ เห็ดนางฟ้านั้นน้ำเข้าหน้าก้อนไม่ได้นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งครับ